ท่านประธานพี่น้องประชาชนฟังดีๆนะครับ คนที่อยู่ใน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยวันนี้ครับ สง่างามเหรอครับ ท่านประธานชวนหลีกภัยครับขอเป็นเสาหลักให้ พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยครับ ผมขอโอกาสนี้ประกาศไปถึงทั่วโลกครับณขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จ่ายเงินให้สส5 ล้านบาทยืนชั้น3ครับ ผมรับผิดชอบ ตอนนี้ท่านประธานชวนครับขอนะครับการทำอย่างนี้อุกอาจมากทุจริต ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เหรอครับสสไปรับเงินที่ห้องนายก5 ล้านบาท ตอนนี้ครับ เป็นไปได้ยังไงครับประเทศไทย จะอยู่กับความตายของพี่น้องประชาชนแบบนี้เหรอครับ ล่มเถอะครับ หน้าไม่อาย
ท่านประธานครับ
ถึงเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าวิญญาณทั้งหลายจะต้องสาปแช่งต่อไปครับ
ท่านประธานครับ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับในสภาจ่ายเงินคนละ 5 ล้านบาท
ท่านประธานครับ
ตอนนี้ครับอยู่ชั้น3ห้องนายกครับ
ท่านประธานครับ
เป็น <coughs> ท่านวิสารนะก็เป็น
มันไม่ได้อยู่ในญัตติเลยนะครับท่านครับ
ประเด็น ครับ ครับไม่เห็นด้วยไม่ได้อยู่ในญัตติ แต่ว่าเมื่อพูดไปแล้วนะครับ <coughs> ก็ไม่ต้องถอนนะฮะแต่ว่าจะได้ให้นายกท่านได้มีโอกาสชี้แจง
ก็ให้หยุดได้นะครับ
ครับผมก็
เพราะนายกก็ไม่ได้มาชี้แจงเรื่องญัตติไม่อภิปรายไว้วางใจเรื่องแบบนี้นะครับ
ครับ ก็เรียนไว้เลยเห็นด้วยข้อประท้วงว่าไม่ได้อยู่ในญัตติครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อพูดไปแล้วก็ไม่ต้องถอนอะไรแต่ว่าท่านนายกก็จะชี้แจงต่อไปครับครับ
อย่างนี้ไม่ทราบว่าพูดเท็จเปล่านะครับในสภานี้นะครับ
ไม่เป็นไรครับครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
แล้วญัตติที่เขียนมาก็เป็นตรรกะที่วิบัติจริงๆนะครับ แล้วมันจะทำให้วัฒนธรรมของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในการเขียนญัตตินี้เกิดความวิบัติในสภานะครับ
เราก็
เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีเลยนะครับท่านครับ
ครับ สำหรับญัตตินั้นก็อนุญาตให้บรรจุไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผมเข้าใจ
ครับ
นะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยการเขียนญัตติแบบนี้เป็นตรรกะที่วิบัติจริงๆครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
และท่านเป็นประธานวิปฝ่ายค้าน อาวุโสมาอ่านญัตติที่ใครเขียนให้ไม่ทราบเป็นภาษาที่ฟังไม่ได้เลยครับเป็นการหมิ่นในตัวอยู่แล้วภาษานั้นนะครับ
ครับ
ผมว่ามันต้องพิจารณานะครับท่านประธาน
มัน
และท่านก็อยู่ในสภาซึ่งเป็นที่มั่นที่พึ่งของ สภาแห่งนี้เป็นหลักของสภา
ครับ ครับ
การพิจารณาญัตตินะผมว่า เราต้องสังคายกรรมนะครับ
ครับ
ไม่เช่นนั้นสภาจะเสื่อมตลอด เป็นที่เบื่อหน่าย
ท่านนิโรธนะมันก็
ท่านไม่ทราบว่าไปมีความทรงจำอันเลวร้ายมาจากไหน
ท่านนิโรธครับครับ
ครับ
ให้โอกาสได้แสดงความเห็นพอสมควรครับ
ได้ครับขอบพระคุณท่านประธานที่รับฟังนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ก็เรียนในพูดแล้วผมก็เรียนเลยนะครับท่านนิโรธนะ ก็เป็นข้อมูลอันหนึ่งที่ ทุกคนก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันว่า ข้อความในญัตติ รุนแรง ผมถึงเรียนว่าเวลาเราใช้คำว่าหน้าด้านเนี่ยอย่าใช้เลย เพราะว่าข้อความในญัตติก็แรงกว่านั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปเพิ่มเติมสิ่งที่ไม่อยู่ในญัตติ แต่เมื่อญัตติได้ผ่านไปแล้วเนี่ยก็อนุญาตให้พูดและอ่านญัตติได้ อันนี้ก็เรียนส่วนประเด็นที่ท่านวิสารพูดตะกี้นี้นะครับ ขอเรียนว่าไม่อยู่ในประเด็นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อถึงเวลาก็จะให้ท่านนายกได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับครับ
มัน
เชิญนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ
เชิญนะครับเชิญต่อครับ เชิญ
ใช่ผมพูดต่อไหมครับท่านครับ
ไม่ครับพอแล้วครับคุณนิโรธพอแล้ว
ให้ผมนั่งแล้วนะครับ
ท่านที่ประท้วงยกมือเชิญนะครับเชิญครับ
<laughs> กราบขอบคุณครับท่านครับ
เชิญครับเชิญ
ผมวีระกรคำประกอบครับท่านประธาน
ท่านวิทยากรเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวีระกรคำประกอบพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์ครับ เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิก ได้ กล่าวถึงว่ามีสสขึ้นไปรับเงินจากท่านนายก5 ล้าน เรื่องนี้ถ้าพี่น้องประชาชนฟังทางบ้าน มันจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมากเลยนะครับท่านประธานครับผมเนี่ยเพิ่งจะลงมาจากห้องท่านนายกนี่แหละครับ
ครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานก็คงทราบดีว่าผมเนี่ยตั้งแต่พ่อผมจนมาถึงผมเนี่ยไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียไอ้เรื่องพวกนี้แหละครับ แล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่มันเรื่องอะไรจะยกมือหรือไม่ยกมือทำไมจะต้องไปให้ท่านนายก มาแจกเงินแจกทองอะไรกัน ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องข้อเท็จจริงก็คือพวกเราเนี่ยอยากจะ ขึ้นไปให้กำลังใจท่านนายกจึงได้แจ้งขึ้นไปว่าเรามีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอไปแสดงความคิดเห็น แล้วก็อยากจะ แสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจท่านนายก
ครับ
โดยเฉพาะผมเนี่ยท่านประธานครับผมเรียนกับท่านตรงเลยเมื่อสักครู่เนี่ยผมขึ้นไปเนี่ยนานๆจะมีโอกาสพบท่านนายกครับก็พูดถึงเรื่องโครงการผันน้ำจากแม่น้ำยวมมาแม่น้ำเจ้าพระยาให้ท่านฟังบอกว่าท่านช่วยติดตามด้วยนะครับตอนนี้ผ่าน EIA แล้วช่วยติดตามไปที่กรมชลด้วยท่านก็รับปากครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำโซนนิ่งในการเพาะปลูกท่านก็บอกโอ้ดีจังเลยวีรกรเขียนรายละเอียดมาให้ผมทีผมก็เขียนให้ท่านไปเรียบร้อยครับซึ่ง หนังสือที่เขียนก็ผมก็ถ่ายเอกสารไว้นะครับถ่ายรูปไว้เนี่ยยังอยู่ในโทรศัพท์ผมเลยครับเมื่อสักครู่นี้เองครับแล้วก็เพิ่งจะลงมา อะไรครับเอาเงินเอาทองอะไรกัน ผมว่ามันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะครับ ผู้แทนราษฎรที่ไหนแล้วครับจะไปเที่ยวรับเงินรับทองกันทีละ4 ล้าน5 ล้านแล้วจะมาแจกอะไรกันอยู่ในพื้นที่อย่างนี้ครับ เหลวไหลนะครับขอให้ท่านถอนคำพูดนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ทำให้ผู้ สภาผู้แทนเราเสียหายนะครับท่านวิสารครับช่วยถอนคำพูดทีครับมันไม่ถูกครับ
วิรกร วิรกรครับ วิรกรครับ
ผมเพิ่งลงมานี่แหละครับ
วิรกรครับครับ คุณวิสารพูดตะกี้นี้ไม่ได้บอกว่าสมาชิกขึ้นไปรับเงินนะ บอกว่านายกเนี่ยแจกเงิน5 ล้าน ครับเพราะฉะนั้น เห็นด้วยว่าข้อประท้วงเนี่ย ไม่อยู่ในประเด็นที่รออภิปราย แต่ว่าผมบอกว่าไม่ต้องสนละให้นายกได้มีโอกาส ได้ชี้แจง ถ้าจริงก็เสียหายนะครับถ้าไม่จริงผู้พูดก็โกหก ก็เสื่อมเสียต่อผู้พูดเอง ครับขออนุญาตให้ท่านคุณครูมานิตได้อภิปรายต่อนะครับท่านนายกมาชี้แจงเมื่อไหร่ก็จะอนุญาตเมื่อนั้นครับเชิญนะครับครูมานิตครับ